สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาติดตามคดีน้องชมพู่ แห่งบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารหลังจากน้องชมพู่เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านมาหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับ ก็ยังไม่สามารถจับใครได้วันนี้ตำรวจออกหมายจับ ลุงพลนายชัยพลวิภา ในสามข้อหานะครับท่านตำรวจผบตรท่านก็แถลงนะครับข่าวในวันนี้ เราก็มาฟังนะครับซึ่งคดีน้องชมพู่โดยเฉพาะ ก็จะแถลงในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้แถลงรวมๆกับคดีอื่นด้วยนะครับเราก็มาฟังคลิปเสียงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้กล่าวถึงคดีน้องชมพู่ว่าอย่างไรบ้างโดยท่านเน้นย้ำบอกว่าลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์ตราบใดที่ศาลยังไม่พิพากษาผู้ต้องหาถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์ย้ำคำนี้นะครับยังเป็นผู้บริสุทธิ์เรามาฟัง คำแถลงครับเชิญฟังครับ
เราก็ทำตามพยานหลักฐาน พยานหลักฐานรวบรวมแล้วก็ไปขอหมาย ก็ต้องตามนั้น ดำเนินการตามนั้นตามคดีตามนั้น แล้วก็ว่ากันไปในกระบวนการรายละเอียดก็คงมาแฉกันไม่ได้ ก็ว่ากันไป คือถ้าไม่มีพยานหลักฐานตำรวจขอหมายไม่ได้ เอางี้นะ เราจะตั้งข้อหาใครก็ตาม พยานหลักฐานเท่านั้น ตอนนี้พยานเท่าที่มีก็ได้ข้อหานี้มา เพราะเดี๋ยวท่านต้องถามอีกว่าทำไมมีข้อหานี้ก็ข้อหานี้ ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มี ปัจจุบันที่เรา ได้ข้อยุติ ในส่วนของทีมสืบสวนสอบสวน เราสรุปกันไว้แล้วว่า เอาตรงนี้หลักฐานตามนี้ไปขอหมายศาล นะครับ ข้อข้อหาก็มีอยู่หลักๆอยู่สามข้อหา นะครับเรื่องพราก ผู้เยาว์อายุ ไม่เกินสิบห้าปีนะครับพรากเด็กไม่เกินสิบห้าปีไป แล้วก็อันที่สองคือทอดทิ้งเด็กที่อายุไม่เกินเก้า เก้าขวบนะครับอันที่สามก็เรื่องเกี่ยวกับ ไปเข้าไปยุ่งเข้าไป เข้าไปกระทำการกับศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่จะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลง นะครับประมาณนี้ นะครับศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับให้เมื่อวานนี้ เลขที่จอจานห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลงวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ หลังจากนี้ก็ต้องส่งตัวไปให้พนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบนะครับ ก็คือต้องส่งไปที่สภ.กกตูม นะครับ พนักงานสอบสวนก็ไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย เรามีเวลาควบคุมตัวไว้ที่สถานีไว้ที่ในส่วนของตำรวจ สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ ต้องขอถ้าถ้าจำเป็นต้องสอบสวนต่อก็ต้องนำตัวไปฝากขังที่ศาล นะครับ แต่จะไปก่อน สี่สิบแปด ก็ได้ ก็แล้วแต่พนักงานสอบสวนก็จะพิจารณาถึงเหตุผลความจำเป็น นะครับ ส่วนการจะให้ประกันไม่ให้ประกันก็ต้องดูว่า เขามีใครมาขอยื่นไหม แล้วเขาพิจารณาอย่างไร นะ ไปตอบก่อนไม่ได้ว่าก็ก็ยื่นมาอยากประกันก็ยื่นมานะครับ เดี๋ยวเขาก็พิจารณาดู คือถ้ายังไม่ยังไม่หมดเวลา เราก็มีเวลาทำเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อมีการจับกุมแล้วก็จะมีเวลา ในการจะต้องทำให้เสร็จภายในเท่าไหร่เท่าไหร่ คดี
ถ้าฝั่งทนายเองเขาบอกว่าเขาชิวๆกับคดีมากอยากให้ท่านยืนยันว่าสามารถจัดการ
คือเรามั่นใจของเรา ส่วนคนอื่นจะคิดไงก็เรื่องของเขานะครับ เราก็มั่นใจของเรา คนอื่นจะคิดก็เป็นสิทธิ์ของเขา มันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วนะ เราก็ทำไปตามกฎหมาย ตามพยานหลักฐาน เรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น เราก็มีมาก ถ้าเรามีมากกว่านี้เราก็อยากให้มี แต่มันทำมาก็เป็นอย่างนี้ ผมถึงบอกว่า เราทำตามพยานหลักฐาน เราไม่ได้ทำตามใจใคร ส่วนใครจะพอใจไม่พอใจก็เอาที่สบายใจ
ท่านคะนอกจากลุงพลนะคะการสอบสวนต่อไปมันจะไปถึงกลุ่มคนที่อาจจะจ้างและครอบครัวคุณลุงพล
คือณวันนี้มี ออกหมายจับได้หนึ่งคนบอกได้แค่นี้นะครับ แล้วถ้ามีมากกว่านี้ก็ต้องทำอยู่แล้วนะ เพราะผมก็บอกแล้วตำรวจก็ทำงานมาตลอดนะครับ ไม่ได้ทิ้งไปไหน
ถ้าสองเรางงไหมคะถ้าสมมติว่าถ้า
เดี๋ยวก็ต้องดูพฤติการและเจตนาต่างๆประกอบนะครับ แล้วก็ต้องฟังไป ก็คงว่าอย่าอย่าพูดดีไม่พูดดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีก็ถ้ามีก็ทำเลยนะ แต่ถ้าไม่ทำถ้ายังไม่มีอะไรโผล่มาตำรวจไม่ เอ่อเดี๋ยวอัตราโทษผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเท่าไหร่ แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าผู้เยาว์เมื่อไหร่ ห้าปีไหม ประมาณนั้น คงไม่หรอกครับ เพราะว่าทีมสืบสวนผมก็มั่นใจเขานะครับ เขา มันก็เป็นคดีฆาตกรรมนะครับ แล้วก็ จริงๆก็ รายละเอียดหลายอย่างที่ไม่ควรจะออกมาสู่สาธารณะมันก็ออกมาเยอะมากเลยนะครับ ผิดมั่งถูกมั่ง ปนปนไปกันไป ปีนึงแล้ว คือมันก็เหมือนคดีอื่นๆที่ทำทำมาในชีวิตนะครับ มันก็มีบางเรื่องยังปิดไม่ได้ก็มีนะหลายปีแล้ว มันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ มันก็ ทำได้ก็ก็ดีก็ดีใจ แต่ว่า ถ้าเทียบกับการแข่งขันฟุตบอลเนี่ย อันนี้มันเพิ่งเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกนะ ไอ้ที่แข่งมาก่อนหน้าเนี่ย รอบคัดเลือกเนี่ย บางทีมก็เก่งมากเลย พอพอรอบสุดท้ายก็ตกรอบก็มี บางทีสภาพไม่ดี แต่ก็ พอถึงรอบสุดท้ายอาจจะได้แชมป์ก็ได้ นะครับ มันต้องสู้กันอีกหลายหลายศาลนะก็ว่ากันไป นะครับ ตราบใดที่ยังไม่มีการตัดสินผู้ที่ถูกกล่าวหาก็ต้องถือเป็นผู้บริสุทธิ์
ครับแม่ของน้องชมพู่เนี่ยติดตามการรายงานสดของสื่อช่องนี้ตลอดตอนนี้แม่น้องชมพู่ก็กำลังดูท่านอยู่ท่านอยากจะฝากอะไรถึงครอบครัวของน้องชมพู่ไหมครับ
ก็ ฝากว่าทีมตำรวจเราเคยรับปากไว้นะครับ ว่าจะทำให้ดีที่สุด ก็เราก็ เราก็ทำตามสัญญานะครับ แต่ว่ามันยังไม่จบ มันยังไม่จบ นะครับ เราก็ยังจะทำต่อไปนะครับ ก็ฝากเท่านี้ครับ
ท่านครับในส่วนของ ข้อกล่าวหาในของลุงพล มาตราสามศูนย์หก ในการครอบคดีนี้แล้วเป็นเหตุให้น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ย มันเท่ากับข้อกฎหมายเทียบเคียงเท่ากับสองเก้าศูนย์คือมิได้มีเจตนาฆ่า พอ
คือพวกนี้เขาพิจารณาหมดแล้วครับ ในชั้นของพนักงานสอบสวนเรา แต่ก็ มัน ไปถึงชั้นอัยการเนี่ย ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะทางพนักงานอัยการท่านเนี่ย ก็อาจจะมีความเห็นแตกต่างออกไป นะครับ เรื่องข้อกฎหมายเรื่องการเล็งเห็นผลประสงค์ต่อผลเนี่ยเราถกเถียงกันมาเป็นเดือนเดือน นะครับ แต่ก็ อย่างที่บอกนะ มันจะมีอย่างชั้นพนักงานอัยการท่านก็ต้องพิจารณา ท่านจะสั่งอย่างไร อันนั้นเราก็ต้องต้องรอดู แล้วถ้าสมมุติว่าท่านฟ้องตามที่เห็นตรงกับเรา แล้วไปถึงศาลเราก็ยังไม่รู้ว่าศาลท่านจะพิจารณาออกมาอย่างไร นะครับ ก็ก็ว่าไปตามขั้นตอนนะ
นะครับในส่วนพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อ้างว่าคดีนี้ได้รับการคลี่คลายโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีมาตรฐาน ระดับสากลเป็นที่ยอมรับของการทั่วโลกเนี่ยอยากให้ท่านอธิบายตรงนี้นิดนึงครับ
เราใช้ทุกอย่างที่เรามี ในเรื่องนี้ เราใช้ทุกอย่าง เราก็มองไปนอกองค์กรว่ามี เครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่เราจะเอามาใช้ได้บ้าง ผมก็ไม่อยากจะระบุไปชัดเจน ก็จะไปกระทบกระเทือนการปฏิบัติหน้าที่ เพราะเรื่องหนึ่งคดีเนี้ย ที่ฝากสังคมเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์นะครับว่า คดีเนี่ย มันก็คือคดีฆาตกรรม ความซับซ้อนหรือไม่ซับซ้อนก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่แตกต่างจากเรื่องอื่นคือว่าการไต่สวนบนโลกโซเชียล ซึ่ง อาจจะเคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่งเมื่อคดีที่เกาะเต่า มีการไต่สวนกันแต่ครั้งนี้หนักกว่าครั้งที่แล้ว ครั้งนี้ ผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามีพี่น้องประชาชนหลายท่านติดตามจน เสพติดกินไม่ได้นอนไม่หลับ เกิดอาการแบบนั้น อาจจะเพราะว่าภูมิคุ้มกัน ในเรื่องโซเชียล ไม่พอแล้วสังคมเราก็ ก็เกิดปรากฏการณ์ประหลาดประหลาดนะครับซึ่ง ถ้าแต่ถ้าถ้าเอาไปเทียบเคียงกับต่างประเทศ ต่างประเทศก็มีนะครับแบบนี้ไม่ใช่ไม่มีนะครับ มีการไต่สวนตั้งข้อหายกประเด็น ลากยาวไปจนถึงไสยศาสตร์วิทยาถึงอะไรต่อมีอะไร ซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นบทเรียนของตัวผมเองด้วยนะครับว่า มันไปได้กันถึงขนาดนี้ นะครับก็ก็ฝากว่าเสพเรื่องพวกนี้ให้ใช้วิจารณญาณหน่อย แล้วก็ บางคนถามผมผมบอกว่าถ้าให้ดีนะหยุดตามเรื่องนี้สักสองอาทิตย์แล้วสุขภาพท่านจะดีขึ้น สุขภาพจิตท่านก็จะดีขึ้น
แสดงว่าคดีนี้เนี่ยค่ะที่ท่านบอกว่ามีเจตนารมณ์ก็คือว่าจะใช้นิติวิทยาศาสตร์ในการ คลี่คลายค่ะ
คือนิติวิทยาศาสตร์ก็ดีวิชาการต่างๆก็ดีเนี่ยเราใช้ประกอบกับหลายๆอย่างนะครับ ไม่มีศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งที่จะสามารถพิสูจน์ความผิดได้ไม่มี แต่ว่าบางคนถามว่าทำไมมันนานมันช้า ผมก็บอกได้ว่า บางมันก็มีศาสตร์ใหม่ๆที่เราเอามาใช้ ในเรื่องนี้ นะครับ ศาสตร์ใหม่ๆเนี่ย การจะ เอามาประยุกต์กับการสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็ต้องสามารถอธิบาย หลักความคิดทางวิชาการของศาสตร์นั้นๆว่า ตัดสินแบบนี้คิดแบบนี้บนพื้นฐานของหลักวิชาการเรื่องอะไร เราต้องไปหานักวิชาการมารองรับ มารองรับ ทฤษฎีรองรับแนวความคิดแบบนี้แบบนี้ นะครับเหมือนเหมือนเราบอกว่า จะคำนวณความเร็วของรถสักคัน เรามีสูตรอย่างนี้ พนักงานสอบสวนต้องไปหาว่าคุณเอาสูตรเนี้ยมาจากไหน มันเกิดขึ้นมาด้วยอะไร เราจะ หาธาตุต่างๆที่อยู่ในเส้นผมคน ก็ต้องบอกได้ว่า ไปเอาวิชานี้มาจากไหน โลกนี้ใครยอมรับ บ้าง นะแล้วธาตุพวกนี้มันบอกอะไร ความถูกต้องเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ทฤษฎีโต้แย้งมีไหม มันเยอะแยะไปหมด นะครับผมพูดมากไปก็ไม่ดีนะเอาเท่านี้คิดว่าพอจะเข้าใจกันได้นะครับ
นะครับในส่วนวันที่มีก ตพอจะเปิดเผยได้ไหมครับว่า วันในส่วนของวันที่มีการพบศพน้องชมพู่เนี่ย หลักพฤติกรรมศาสตร์ของลุงพลเนี่ยถูกนำมาวิเคราะห์กับทฤษฎีดังกล่าวที่ท่านพูดไหมฮะ
คือก็เรารวบรวมทุกอย่างนะครับ ทั้งพฤติกรรมมนุษย์นะพฤติกรรมมนุษย์พยานแวดล้อมประจักษ์พยาน นะวัตถุพยานต่างๆในที่เกิดเหตุ ที่ค้นได้ จากนอกเหนือจากที่เกิดเหตุด้วย นะครับหลักวิชาการทางวิทยาศาสตร์ต่างๆทั้งวิทยาศาสตร์ทั่วไปทั้งนิติวิทยาศาสตร์ กระทั่งไสยศาสตร์ ความเชื่อต่างๆรวบรวมหมดนะครับรวบรวมหมดหลักพฤติกรรมศาสตร์เราก็เอามาวิเคราะห์มารวบรวม แต่คงไม่อยากไประบุว่าตรงไหนวันไหนอะไรยังไงนะครับ คือก็ต้องไปถามคนที่โยงเรื่องนี้นะว่าท่านเอาพื้นฐานความคิดนี้มาจากไหน ครับก็อย่างนี้นะครับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรึกษาทีมสืบสวนสอบสวนถ้ามีความจำเป็นต้องแถลงข่าวเฉพาะเรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ย ก็อาจจะพิจารณา เพราะว่าก็เข้าใจว่าสังคมก็ตลบอบอวนอยู่แต่ถ้า คิดว่าไม่มีเหตุผลความจำเป็นพอก็จะไม่แถลงแต่ถ้าจะแถลงก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ นะครับก็เดี๋ยวขอไป พูดคุยกับทีมงานเขาก่อน นะครับก็หวังว่า ในวันนี้เอาเท่านี้ก่อน นะครับ ครับ เอ่อเท่าที่ทราบก็โดยหลักนะครับเมื่อจับแล้วก็ต้องไปลงประจำวันที่สถานีตำรวจใกล้ๆก็คงสน.ปทุมวัน นะครับหลังจากนั้นแล้วก็ก็ต้องพาเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งก็ทาง ทีมงานเขาก็ประสานกับเครื่องบินไว้ให้แล้ว เดี๋ยวก็คงไปอย่างนั้นแต่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเดินทางไม่ทัน ก็เร็วที่สุด เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะเวลาเราไม่มีนะครับเรามีเวลาควบคุม สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วพรุ่งนี้
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อเราฟังถ้อยแถลงแล้วนะครับก็มีสามข้อหา นะครับหลักๆที่ตำรวจท่านได้ตั้งข้อกล่าวหาเอาไว้สั้นซึ่งท่านก็บอกว่าไม่ได้ทำตามใจใครไม่ได้ทำใจสื่อไม่ได้ทำตามใจสื่อโซเชียลเราทำตามพยานหลักฐานที่มีนะครับมีสามข้อหาหลักๆนั้นก็คือข้อหาพรากผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดานะครับเนี่ยข้อหานี้เป็นข้อหาที่เริ่มต้นเลยทีเดียวนะครับอีกข้อหาหนึ่งก็คือข้อหาเอ่อเอ่อปิด ข้อหา ไปทำลายพยานหลักฐานพยานแวดล้อมอะไรต่างๆนะครับซึ่งทำให้รูปคดีมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อีกข้อหาหนึ่งก็คือข้อหา นะครับทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีนะครับซึ่งข้อหาเหล่านี้ก็เราฟังดูยังไม่เห็นว่ามีข้อหาใดที่ลุงพลเจตนาฆ่าหรือเจตนาทำร้าย น้องชมพู่ให้ถึงแต่เสียชีวิตอาจจะเป็นประมาณข้อหาถ้าผมเดานะครับก็จะประมาณว่าเอ่อทั้งหมดนี้นะครับเป็น ข้อหาที่ ไม่ได้เจตนาทำก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นพลั้งหรือพลาดทำให้เด็กจะต้องถึงแก่เสียชีวิตอย่างเช่น พรากผู้เยาว์ไปอายุไม่เกินสิบห้าปีอย่างนี้นะครับก็ น้องชมพู่ก็จะเห็นว่ามาเล่นบ้านลุงพลเป็นประจำไปไหนไป ไหนมาไหนก็กับลุงพลเป็นประจำนะครับสุดท้ายก็อาจจะพลาดพลั้งเผลอไปก็ได้นะครับก็คือพรากผู้เยาว์ไปจากบิดามารดานะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเก้าปีนะครับทอดทิ้ง อาจจะปล่อยปละละเลยนะครับทอดทิ้งเด็กเก้าปีให้ถึงแก่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ไปยุ่งกับพยานหลักฐานเนี่ยสามเรื่อง เอ่อหลักๆนะครับ ซึ่ง จากข่าวนะครับเขาก็ไป สัมภาษณ์แม่น้องชมพู่จะเห็นว่าแม่น้องชมพู่นี่โอ้โหนะครับ เอ่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นบอกว่าสงสารพี่สาวสงสารพี่เขย นะครับซึ่งจะต้องตกเป็นจำเลยของสังคมสังคมพิพากษาไปแล้วนะครับวันนี้แม่น้องชมพู่ก็บอกรู้สึกดีใจแล้วอยากจะไปถามลุงพลว่าทำไมถึงได้ทำหรือเปล่า ทำไมถึงทำกับน้องได้ทำหรือเปล่าอยากจะไปถามลุงพลนะครับซึ่งก็ ผมดูแล้วนะครับครับก็คล้ายๆกับบอกว่าจะเชื่อว่าลุงพลเป็นคนกระทำอีกประเด็นหนึ่งก็เอ่อ ไม่รู้ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะว่าแม่น้องชมพู่เชื่อว่าลุงพลเป็นคนกระทำความผิดเพราะว่าไปฟังจากสื่อในช่วงเวลาไทม์ไลน์เจ็ดนาทีที่กล่าวถึงซึ่งเจ็ดนาทีไทม์ไลน์ที่กล่าวถึงพ่อผู้ใหญ่นะครับซึ่งเขาคาดว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ได้กล่าวเอาไว้แล้วนะครับว่าแม้จะเข้าห้องน้ำก็ยังไม่พอแล้วนะครับเราก็ฟังถ้อยแถลงของท่านผบตรสุดท้ายเราก็ต้องดูต่อไปว่าวันพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวอีกหรือไม่เราก็ติดตามคดีนี้นะครับกลับมากระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยทำให้สื่อต่างๆทุกสำนักมุ่งไปที่บ้านกกอกกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ส่างซากันมานะครับหลายกระแสเสียงก็บอกว่าข่าวนี้ขึ้นมากลบข่าวเรื่องวัคซีนเรื่องกับโรคติดต่อหรือเปล่านะครับเป็นการสร้างข่าวหรือเปล่าเราก็มาดูกันว่าจะจริงหรือไม่จริงซึ่งท่านผบตรบอกว่าต้อง สู้กันถึงสามศาลนะครับ ชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา นะครับยังต้องรออยู่ตราบใดที่ลุงพลยังไม่ถูกตัดสินว่าเป็นผู้กระทำความผิดจากพยานหลักฐานต่างๆที่ตำรวจรวบรวมมาแล้วก็อัยการจะส่งฟ้องหรือไม่ฟ้องเราก็ยังไม่รู้กันนะครับเราต้องมีเวลาอีกครั้งหนึ่งผมอยากในขณะที่เราเป็นสืบสื่อเนี่ยสืบโซเชียลผมก็อยากให้พวกเราตั้งนะครับอย่าเพิ่งไปปรักปรำใครอย่าเพิ่งไปปฏิเสธอย่าเพิ่งไปรับรองใครว่าใครเป็นผู้บริสุทธิ์หรือใครเป็นผู้ร้ายเราอาจจะกลายเป็นผู้ที่เอ่อเขาเรียกว่าไปบูลลี่ไปว่าให้เขานะครับ ทำให้มัน เราเราต้องดูอย่างเป็นกลางนะครับแล้วก็ดูพยานหลักฐานว่าตำรวจเขาจะทำได้อะไรมากมายแค่ไหนอย่างวันนี้นะครับหลายคนก็บอกว่าตำรวจบุกจับก็บุกไปจับจริงๆครับที่บ้านแต่ลุงพลไม่อยู่พอลุงพลไม่อยู่เขาบอกลุงพลหนีไปแล้วที่จริงแล้วลุงพลก็แกก็ไม่ได้หนีนะครับแกเพียงไปปรึกษาทนายความซึ่งเขาก็รู้ลาดเรานะครับมันมีข่าวเขาก็เสพข่าวอยู่แล้วเขาก็ต้องไปปรึกษาถ้าเป็นเราตกน้ำนะครับตกน้ำลงไปแม่น้ำใครๆก็ไป คว้าหาที่พึ่งพาอาศัยอยู่แล้วแม่น้องชมพู่บอกว่าทำไมต้องวิ่งทำไมต้องดิ้นต้องรนอะไรครับเขาจะเอาบ่วงมาคล้องคอตัวเองก็ต้องดิ้นรนอยู่แล้วครับไม่มีใครไม่ดิ้นรนหรอกนะครับในเมื่อรูปการมันเป็นเช่นนี้แล้วเขาก็ต้องดิ้นรนเป็นธรรมดานะครับไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะต้องไปหาทนายความเพื่อมาต่อสู้คดีให้กับเขาหากเขากระทำความผิดนะครับเขาก็อาจจะไปรับสารภาพในชั้นใดชั้นหนึ่งก็ได้หากเขาไม่ได้กระทำความผิดเขาก็ต้องดิ้นสุดฤทธิ์อยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติของคนเรานะครับไม่มีใครจะตั้งนองรอดีดพิณดีดกีตาร์เป่าแคนรอเข้ามาจับอยู่ที่บ้านนะครับซึ่งไม่ใช่คนโง่เขาเรียกว่าตาบอดก็มีคนจูงนะครับในขณะที่เราเข้าที่คับขันก็ต้องหาที่พึ่งอาศัยเป็นธรรมดาซึ่งท่านทนายสิทธาก็บอกว่าเขาเชื่อว่าลุงพลไม่ได้กระทำความผิดหมอปลาก็เชื่อว่าลุงพลไม่ได้กระทำความผิดตาชาญก็บอกว่าลุงพลไม่ได้กระทำความผิดไม่ใช่ลุงพลไม่ใช่ป้าแต่ไม่ใช่น้าเสริมไม่ใช่น้าแต่ไม่ใช่ใครอะไรทั้งนั้นนะครับตาชาญก็เคยพูดถ้าเราไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับยังไงก็ขอให้กำลังใจลุงพลแล้วก็ให้กำลังใจทีม ตำรวจในการคว้าหาความจริงแล้วก็ท่านทนายบอกทนายด้วยนะครับค้นคว้าหาความจริงเอาความจริงมาพูดถ้าหากไม่มีความจริงที่จะมัดตัวแล้วเราคิดว่ากระบวนการยุติธรรมจะให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายครับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับมั่งมีสีสุขทุกท่านครับ